ยากไหมในความรู้สึกเราว่าแบบกว่าจะเคาะมาเป็นมิเชล
มันเลือกยากไหมคือมันก็ จะถามว่ายากไหมมันก็ยาก มันไม่ยากมันก็ไม่ยากค่ะ พอเราพอเรารู้สึกว่าเออมันใช่แล้วมันก็มันก็ไม่ได้ยากค่ะ แต่ว่าเราก็อยากจะเลือกคนที่แบบเป็นเป็นตัวแทนประเทศไทยให้ให้ดีที่สุดเนาะ
ก่อนหน้านี้มีเรียกคุยหรือเรียกสัมภาษณ์อะไรอย่างนี้ไหมครับ เพื่อจะได้ดูว่ามันสมควรกับเราหรือเปล่า หรือกับบริบทที่เราจะพาเขาไปในหรือเปล่า
คือก่อนหน้านี้ไม่ได้ไม่ได้มีเรียกสัมภาษณ์อะไรค่ะ แต่ว่าจากการพูดคุยกับพี่ณวัฒน์เขาพี่ณวัฒน์คือรับรองอยู่แล้ว แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเออน่ารักก็ก็ก็โอเค
อืม
พอพอโอเคแล้วเนี่ย พอเรารู้ว่าเป็นน้องแล้วแล้วก็ คือน้องรับรู้แล้วใช่ไหมคะ ก็มีการแบบพูดคุยโทรคุยกันในไลน์อะไรเงี้ยคือน้องน่ารักมากจริงๆ
ด้าพี่ขอย้อนถามที่ด้าบอกว่าตอนก่อนหน้านี้เขาไม่กลัวจะโป๊ะแตกอะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนนี้คือทุกอย่างเปิดเผยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะกลับไป follow Instagram ของเขาไหม
คือที่บอกว่ากลับไป follow